แบอีกแล้วมันนี่พี่น้องเอ้ยอันนี้มันนี่ให้นังกินวะนี่ซอยจุ๊บและสอยจุมบวะนี่มันนี่ได้สินงามๆมากพี่น้องเอ้ยสินสดๆนั่นแหละถือว่าเขาลมมือนั่นพี่น้องเอ้ยลมมัอนี่นี่แหละนี่น้องโยโกะน้องโยโกะใช่ไหอันนั้นมาซวายเห็ดอันนั้นนี่โอ้พี่น้องเอ้ยมีแต่สินสันสดๆเลยพี่น้องนี่สินสันสินสันเลยกันนี่เกินเกินยังไหนห่อวะ นี่ห้าสิ้มาผ่นย่อนี่ยเศษๆนี่ครูคณะแรงมาสดๆเลยน่นี่ขักเอลี่มาหนีพี่น้องเลยเศบอีกแล้วแม่ยข้วหัวปลานี่ครับเริก่อนอันนี้เป็นสินสันพี่น้องเอ้ยลองจะโค้ชสร้อยสินสันสร้อยจุ่มเศษอันนี้เป็นอะไรนั่นนี่ตับบุดพ่วงเลยพี่น้องเอ้ยตับหวานนี่โอ้โหมาหนี่นี่แหละ อันนี้มีแต่ชิ้นสั้นชิ้นอันนั้นมันเส็บเหมือนี่เดี๋ยวให้น้องโยก้อันนั้นซอยก่อนพี่น้องเลยมือนี่โอ้ไปซอยไหมซอยไหมหาใส่ดอกนางกุ๊กเอาพี่น้องเอามือนี่จะได้กินอันนั้นเหรอโยโก้เห็ดอู้เป็นแซ่บปิริพี่น้องเลยมือนี่ ซอยลูกเต้าเลยล่ะดองโยโกะเห็ดน,นี่อันนี้ตับสดปซพี่น้องเอ้ยสดปๆไอ้กินแซ่บนี่ใส่ดองโยโกะกินเหมือนนี่อู้คักแล้วคักอีลี่แบบนะั้นอันนี้เขาสิ่มะพันมะพันย่อสามสิบหลืบนี่เขาล้างมาสะอาดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกินสะอาดปลอดภัยผ่านการกันต้องแบบคุณภาพ โตโยโกการันตีอันนี้ในบักเผามาหน่อยหนึ่งนี่บักเผามันอันนี้บักเผามันพี่น้องเอ้ยมาหน่อยหนึ่งมันเป็นตอนเป็นเดยนมาแล้วกับขับได้มมุนได้กินแส่ร่อยมาหนิมีแต่อันเดนชิ้นสันนี่เห็นบ่สุดซุดบางเส้าอันนี้แม้บางเส้าอันนี้เกินสมุกหนึ่งเรามาเห็ดเรียบร้อยมาก อันนี้เขาเอิญน,นี่ทัานคู่ข้น,ขขนหน้านี่แซ่บนี่โอ้เยเนี่ยมกลุดๆเลยนี่พี่น้องเอ้ยน้นองโยโกโ้เดี่ยวเคยกินจักเทรือเคยกินยุ่วแต่ว,ว่ากินมุนยุมาญะพี่น้องแบบว่าบิกกินแบบว,แว่าเะไรอะหรอกินเนี่ยอะไรกินมุญุมาญะเิ่นกินแต่แบบว่าก,ก้อดใส่นะอันนี้แบบบบก,ก้อดแบบจุจุเจลเลยหลุดพี่น้องนี่โยโกโ้เน,นี่ยโอ้สีมันจะแซ่บไปเลยเหมือนนี่ให้คอยซอยๆบ่

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn lại cho kênh tao? Mì Gõ Để bên tao อะครับดีเนาะมแต่าไมยืมอยาเขาซื้อเพรเขาอ้วนขึ้นนาะฮะไมยมอยาเาซื้อเขาอ้วนขึ้นแมนบ่โอ้โหโนโจโก้เนี่ยป็นวไหมเนี่ยนี่่ซอยจังตได้ กระเซียวอยู่อะเปิลมโม่กล้ๆกันนั้มันกระดากระเซียวแล้ก็ชอบทำเสียบัวพวตัวเดียวเดือเสียไก่เอไก่เีว มต้องอรหร้องขอชีมีวิธีขอชีอั้งหลายงามนีะนบึงบ ตสบรถอล่าเอ๊ะรถอะไจะหาสิบเ่้าหาสิบจีแม่บ้าผูดีเด้อสิดงงามเลยพอดีวระยิ่งสมพกิปลงมาฮหาสี่สิบเก้ายิ่งามกิัวเน้าการพกิกบห้าหาิห้า าออด่อันนี้ยอมันเยอะสิอันยอมันอีกพี่น้องเยน้องโยโกนี่พันพันยอน้องโกะออยลวขาดั่นทารยาบตนเดียตัวนั้นขนาดมันปุ่ม อันนี้ตับมันบาดเองพี่น้องเอ้ยตับสุดๆตับหย่อนนี่ตับหยอนอันนี้อันนี้มัน,น,น,นใจมันในใจ่น,นชุดลีเนาะสุดมากพี่น้องก้องไป อืออ้าวคนไทย ค <že. S 1> wow. ่อระโยชด์ที่แบบอู้โสดอะไรเป็นอั่ดับแรกอู้โสดใช่สิ nó có cái <laughs> xoay tập ban đi thì cái chị họ nhăng nó thùng đá đen ní mày จะกินเขาเขายังคืองามบา่ฮะ <c oughs> กินเขาเยังคืองามผู้บ่าวถามผูบมมนะ้บาวามจะถามเนาะบ่าวถามหลายอันนี้ จริงจังกับการสรอยเนาะโตัวโยโก้เนี่ยมักสรอยอือเชี่ยสั่นเนี่ยเดี๋ยวสร้อยได้สนใจกัดคอมเมนต์ได้พี่น้องเอ้ยจะก็ออมน้ำอยู่อ่ะบ่มะนาวบ่ ไม่คอยนี่บเวลาอาบน้ำไม่เลยนซ้มืออาบทั้งนึงย่ามหนาวนี่ไป่จะต้มน้ำอาบบางเทียนย วันนี้เราจะกินซอยจุตับหวานครับผมจะขึ้นอาหากหกบอ่ะอาหารืึ้นอาหารฮะอาหารอาหารอาหากเนอะจ๊ะนะมันมีเงินขายเหรอให้ได้เนาะ หักอน้องโยโก,โกนี่ต้นจะนาบูชกันนาหักต้จนจะยิ้มกันาหักคุณสินาหักนั่งยือเสือกันาหักโอ้สั่งวะนะ้เนี่ยคนนาหักคอย่าได้ละ พอดได้แล้วนะ okay. โอเคโอค้วมือนี่แซบอีกแล้วขอจิบเป้าไปกล้องก่อนกล้องห้องจะงาม,าางามแซบแบบมีออร่า